เราจะมาทำป้ายชื่อติดโลงศพกันนะครับผมง่ายๆเลยนะครับลำดับแรกนะไปที่ Open เลย แล้วก็ไปที่ This PC หรือว่า My Computer ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Double A ตรงนี้ได้ดีนะแล้วก็ไปที่ งานศพตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปหาไฟล์ ติดโลงหนึ่งอันนี้นะครับผมแล้วก็กด Open เลยครับผม ไฟล์เรียบร้อยแล้วครับผมลำดับต่อไปเราก็ลากอันนี้นะครับผมนี่ลากอันนี้นี่ลงมา ตรงนี้ลงมาเกือบจะล่างสุดนะครับผมส่วน2อันเนี้ย เราก็ปิดตาไว้ โอเคหลังจากนั้นเราก็เอาชื่อ เอาชื่อที่ลูกค้าเอามาให้นะ คุณแม่ ไม คุณแม่ไม จันดี จันดีนะครับผมอายุ90ปีโอเค ประมาณนี้ครับแล้วก็เราจัดให้มันอยู่ตรงกลางจัดยังไงคลุมทั้งหมด <laughs> คลุมทั้งหมดแล้วก็ที่อันสุดท้ายเราก็กดด้วยนะครับผม กดตรงนี้ อย่างเดียวเลยกดตรงกลางนี้อย่างเดียวเราก็จบเลยแค่นี้เลยครับผมถือว่าเสร็จสิ้นเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เซฟปริ้นได้เลยจบเลยครับผม สวัสดีครับ